ผมเก็บไว้ตั้งเยอะ ห้ามเด็ดน่ะ ไปเก็บในกล่อง ถ้าในกล่องไม่มี
โอ้ยโดนโจมตี
หาดูในสี่กล่องนั้นแหละ
อืม
มันมีอยู่สักกล่องแหละ ผมเก็บไว้แล้ว เป็นฟาง
กี่อันน่ะ
น่าจะเยอะอยู่
โอเคผมผมเจอแล้วหนึ่งกองโอเค เยอะเยอะเยอะโอเคเจอละ
อืมเอาอะไรนะ
ผมจะเอาฟางข้าว
เอาอะไร
มันรั่วเลย
อืม
มาแล้วคุณก็ยังนั่งที่เดิมเหรออ๋อนี่ไง
อยู่ข้างนอกผมดูว่าคุณอยู่เนี่ย มันน่าทุกหน้าที
เออ
ได้ ผมไปอยู่ในบ้านหลังอื่นบ้างดีกว่า บ้านหลัง
โอ้ยขอโทษ คุณผู้ช่วยคุณคิดเปล่าว่ามันทำไมงัวถึงเราถึงไม่รู้เพศมันอะ
ไม่รู้ว่างัวมันโดนตี
รู้เปล่าถ้าเรารู้เพศมันจะเกิดอะไรขึ้น
มันก็จะ ไม่ก็ผสมพันธุ์
ถ้าเราเห็นมันเป็นชายล่ะ สองตัวเลยไม่ผสมพันธุ์เนี่ย
ก็โดนตีก็โดนตี
อะไรที่น่ากลัวมากนะ
ก็เป็นเกย์ เกย์ เกย์ไม่จริง อะไร
โอ้โหข้าคือจ่าฝูงไอ้น้องโอ้ยขอโทษ ไอ้นี่ รีบโตแล้วรีบกินอ่ะ
ใช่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 
ผมต้องหาบล็อกมันด้วยนะ งัวที่นี่มันโตช้ามันต้องหาอะไรประทังชีวิตด้วยนะ เออไปหาอืม เอ็มมาโล เออมีทิ้งไปกันนะไม่รู้ทำอะไร ไรประโยชน์เอายอมสีอะไรนะ
อย่าได้ อะไร
ก็ผม เห็นไอ้น้ำหมึกอะ ของปลาหมึกอะ ก็เลยคิดว่าประโยชน์ก็เลยไม่เอามีไรประโยชน์อะ คุณทำอะไรอยู่เนี่ยตอนนี้ ทำไรทำอะไรอยู่บอกผมด้วย
ผมอยู่ในบ้านหลังอะไรไม่รู้แปลกๆดี ผมเห็นไดโนเสาร์ข้างหน้ามันจะกบผมผมมาหลบในบ้าน
แม่สองมันขอบคุณเหรอ
ใช่
แม่สองพันอะไรอ่ะ
มีเสาอะไรไม่รู้อะที่ว่าหลังมันแหลมแหลมอ่ะ
ไม่น่าใช่คอยาวแล้วผู้ช่วยคุณไปทำให้คอยาวโกรธหรือเปล่า
ใช่ไม่ ไม่ใช่คอยาวนะแต่ว่า มันเป็นอีกตัวนึง สีเหมือนเสือเลย
สีมันเสือ
ใช่
อืม น่าแปลกที่ผมไม่รู้ว่ามันมีตัวนั้นด้วย
เราสีด้วย
อืมมาแหละพวก เอาอ๋อโดนไล่นี่เป็นไรเป็นไรเนี่ย อ๋อเป็นไรเนี่ยเดินมานี่เออนั่นแหละ เออ ไม่เป็นไรฮะเมื่อกี้ มันอยู่ตรงหลุมทั้งหมดเลยอะ เอาละฮะเพิ่มความเร็วเอง สักสิบสองก็คงจะพอแล้วเมื่อกี้สิบสองก็ไปกาปลาไปเกินครึ่งแล้ว เดี๋ยวผมต้องปลูกไอ้ดินก่อนนะเพื่อให้มันงัวมันกินเองนะ
นี่นี่นี่หนังสือราคาสิบ
บางทีงัวมันไม่ยอมกินนะ
ตังค์อยู่
มันมันมันไม่เป็นหญ้า มันไปกินตรงหญ้าสีเขียวอะถ้าผมจะไม่ผิดเหมือนแก่หรือเปล่าที่ว่ากินกินหญ้าแล้วมันจะมีขนทันทีเลย อันนี้มั่นใจนะว่าระบบ
แกะ
ในการ โตนี้เป็นยังไงนะแต่คิดว่ามันจะแบบนั้น
ใช่เหรอ มันคือเป็นเหรอ
ใช่ผมผมจำได้ว่าปกติตอนผมเลี้ยงแกะจะไม่ผิดเลยแกะ ถ้ามันกินหญ้าแม้แต่ครั้งเดียวมันจะมีขนมันแบบจะมี ไอ้ขนในตัวทันทีเลย คือมันเกิดขนขน เออมัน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 
แกะมันกินหญ้าเหรอ
มันกินหญ้าแล้วมันมีขนละโกนอะ
แกะมัน
แบบมันมี
กินหญ้าหรือมันกินข้าว
ขนแก่เออนั่นแหละโหดงานอะ
แกะมันกินอะไรนะ
มันกินดิน ดินดินหรือไม้วะเออมันกินหญ้าเออ
หญ้า หญ้ามันไม่กิน
มันกิน แล้วคุณคิดว่าบล็อกดินบนบนบล็อกดินสีเขียวมันคืออะไรอ่ะ
แล้วคุณเคยแล้วคุณขุดหญ้าได้เหรอ
หญ้าก็คือไอ้ที่มันเกิดจากพืชไง